และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะกลับมาอีกครั้งกับไก่ตันประชันศึก ไอ ดีราคางบ ยี่สิบ นิดๆปลายปลายๆมาประชันกับ สองร้อย บาท มาดูความแตกต่างของแต่ละ ไอ ดี กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนกันมาจนถึงตอนนี้เรียกได้ว่าเราเดินทางกันมาไกลมากๆเลย อยู่กับนายฟ้อนต์ไปนานๆนะครับ และผมจะพัฒนาการทำคลิปให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปครับผมถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งที กดติดตามกดกระดิ่งและเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยสำหรับไก่ตันประชันศึกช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 ึกแฮ่ และตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการจัดโปรโมชั่นไก่ตันโมจิตื่นราคาเหลือเพียงตัวละ สองร้อย บาทเท่านั้นจากตัวเลขสามร้อยเก้าสิบเก้า คือลดจัดๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาจัดไปประชันศึกกับไอดีที่จะมาแข่งกันเลยละกันไป one two three four let's go เกลือเป็นเกลือดีเป็นดีนะครับผมพูดเลยตรงนี้ว่าถ้าเกิดผมเตรียมนะขอให้แบบว่าอะไรสักอย่างมันลงมาที่ผมบนหัวเลยนะครับก็ไม่มีเพราะว่าไม่ได้เตรียมไง เดี๋ยวเราเอารหัสไปเข้ากันเลยครับผม ก็รู้สึกว่าในคลิปไก่ตันประชันศึก อี พี ที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเดากันต่างๆนานานะครับว่าพี่ซื้อมาจากร้านนั้นหรือเปล่าร้านนี้หรือเปล่าร้านนู้นหรือเปล่าเอาจริงมีคนเดาถูกด้วยนะครับผมผมแบบเซอร์ไพรส์นะคุณผู้ชมนี่ก็แสนรู้จริงๆแสนรู้ใช้คำว่าแสนรู้กับคนดูก็คือแบบรู้จริงอะครับอันนี้คือแบบขนาดไม่บอกไม่ได้ใบ้อะไรแม้แต่อย่างเดียวเลย แต่คุณผู้ชมก็ยังเดาถูกแต่ผมบอกเลยว่ารอบนี้คุณผู้ชมเดาไม่ถูกแน่นอนครับแต่ท้ายคลิปผมจะเฉลยให้นะครับผมว่าไปตามมาจากร้านไหนอะไรอย่างงี้นะครับบอกบุญบอกบุญแล้วกันนะครับโอเคเออผมลืมเลยขอบคุณมากนะครับสำหรับหนึ่งแสน subscribe นะครับผมโคตรจะแบบเวอร์เลยไม่คิดว่าจะเดินทางมาถึงเลยนะครับพอแสน sub ปุ๊บก็ไม่ลงคลิปไปเลยเกือบยี่สิบวันคนบ้าอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนสถานที่ในการรีวิวอาสิ่งของนิดนึงนะปกติแบบรีวิวแต่ก่อประสาทคือมันจะน่าเบื่อไปแล้วไงเดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่าแว้นแว้นแว้นโอเคตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาได้ทำเลในการรีวิวแล้วก็ต้องมีพิธีรีตองกันนิดนึงกดเปิดฮาคิก่อนเลยอันดับแรกนี่ฮาคินะครับผมได้ฮาคิลุงนะฮาคิลุงแต่มาถามว่ามันต่างกับฮาคิธรรมดาไงเหรอมันต่างกันตรงความสวยแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากนะครับแล้ว skill C ดูสิโอเค แบบนี้จับเหวี่ยงนะป้าหมูยังเท่แล้วลอง skill V นะครับถ้าเป็นโมจิตื่นจริงแหละจะอลังการนะครับผมและอ๋อหไม้แพทย์ความแหลกแบบ ultimate แน่นอน หมัดก็ skill ครบนะครับ skill ครบเลยหมัดก็ทีเมนมีตังอยู่ร้อยล้านเลยโอ้ท่านผู้ชมแล้วก็มีเงินม่วงอยู่ห้าหมื่นนะครับ fragment สำหรับ ไอ ดี นี้นะและมาดูส่วนของ item เย็ดเจ้าคือแบบมีดาบคู่หมูเด้งแล้วก็มีเคียว legend ทูชิตะยามาเซดดิตชิซุยเกือบได้สามดาบทุกคนเกือบทำดาบทู triple คาตานะได้นะครับแล้วก็มีเจ้ากีตาร์บุ๊กด้วยมีผ้าคลุมคาตาคุริแล้วก็ตีบอสเอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูจากเจ้าหมวกนี้ได้เลยใส่แล้วก็จะเออเออหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ละโอ้ยส่วนผลปีศาจก็มีผลปีศาจผล gravity ผล shadow นะคะประมาณนี้แล้วกันผลก็ไม่ได้อะไรมากนะพอใจแล้วได้ของแค่นี้ในงบราคาสองร้อยบาทโมจิตื่นครบมีดาบคู่ mastery ก็ปลดล็อก skill ให้หมดแล้วแต่มันก็จะสุ่มๆไปนะครับผมบางทีก็ไม่ได้แบบนี้แต่ว่ามันก็สุ่มแล้วแต่ดวงนะพูดถึงเรื่องดวงแล้วเนี่ยเราจะมาลองสุ่มผลกันสักหน่อยดีไหมครับเออจัดไปเลยครับผมลองดูสุ่มอะไรเลย ในเมื่อเราได้ผลที่มันดีขนาดนี้แล้วก็เราก็จะบูชาให้เจ้าทะเลกินไปเลยกัน เอาไปแดกซะเจ้าทะเล และเดี๋ยวเราจะไปดูตรงส่วนของ ไอ ดี ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับผมโอ้โหราคาก็แบบตะมูตะมีมากๆนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้ทั้งสอง ไอ ดี นี้นะครับเราจะมีกิจกรรมให้ร่วมรุ้นด้วยนะครับถ้าดูจบรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมเอาล่ะท่านผู้ชมทุกท่านโปรดเตรียมความพร้อมเพราะผมจะพาไปดูร้านขายไก่ตันเริ่มต้นยี่สิบบาทกันนะครับและเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยและตอนนี้เราก็มาโผล่กับร้าน Happy Store เขาไม่ได้ใช้ โอเคตอนนี้ก็สมัครเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าตังก็มีอยู่ศูนย์บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทำการไปเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับโอเคเราก็ไปสร้างซองอั่งเปาใช่ไหมครับแล้วก็กรอกจำนวนคนรับซองเลขหนึ่งคนเท่านั้นนะครับแล้วก็ไปคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาลิงก์มาเติมเงินได้เลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วก็จะมาทำการเติมเงินแล้วก็เอาลิงก์อั่งเปามาแปะได้เลยนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปไงเข้าไหมได้ยังโอเคเติมเงินสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็จะเด้งมาหน้าประวัติการเติมเลยนะครับนี่ก็จะมีมีอยู่ยี่สิบห้าบาทนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่สินค้าแล้วก็ ไอ ดี กันเลยนี่ครับเอ้ามันยี่สิบเก้าบาท แล้วตอนนี้นะผมก็ได้ทำการเติมเงินเข้าไปเพิ่มแล้วนะครับขอโทษด้วยลืมดูราคานะครับเขินเลยเรากดสั่งซื้อสินค้าเลยเลือกจำนวนเหรอเอาชิ้นเดียวพอนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูแล้วก็มาดูกันว่าเราจะเข้าได้ไหม ไอ ดี จะเป็นยังไงจะโหดไหมนะครับใช่กดไปเลยเสร็จแล้วก็จะเด้งมาเลยนะครับหน้านี้แล้ว ไอ ดี อ๋อนี่ ไอ ดี จะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่ ไอ ดี กับรหัสผ่านอยู่ตรงนี้นะครับรหัสอ้างอิงรหัสกลุ่มอะไรเนี้ยไม่เกี่ยวเนาะก็เอาแค่ ไอ ดี กับรหัสผ่านเข้าไปใส่ได้เลยในเกมนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรเฮ้ยทุกคนเหมือน ไอ ดี จะเข้าได้ว่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะมีไอเทมอะไรกันบ้างเชดโด เข้ามาแล้วเดี๋ยวเอ๊ะทำไมหมวกมันน่ารักจังเลยแล้วก็เป็นผลมืดเหรอครับผลมืดเหมือนจะตื่นครบไหมฮะตื่นครบนะครับใช่ไหมลองเปิดฮาคิดูโอเคมีโหมดฮาคิสังเกตนะครับสกิลวี่ เอ้ยเอ้ยโหมอนตีแรงมากเลยอะแล้วก็มีหมัดมังกรให้ด้วยครับโหเลขหนึ่งกดไม่ติดจริงเป็นหมัดมังกร วี หนึ่งอะครับแบบไม่ใช่ วี สอง วี สอง อะไรอย่างงี้เนาะ มีตังอยู่สามสิบสี่ล้านเบลีเงินม่วงอยู่ สองหมื่น นะครับเรามาดูตรงส่วนของไอเทมนะครับโอ้มีเคียว legend ด้วยครับ mastery สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะเอาเคียวตีมันเอาเคียวฟาดมันเอาเคียวฟาดมันเรียบร้อยแล้วก็มีดาบยามะนะครับ mastery สามร้อยแต่ไม่มีชุดชิตานะครับมีผ้าคลุมคาตาคุริแล้วก็มีผลสปิริตนะครับโอ้โหจำราคาไหมครับท่านผู้ชมคือแบบผมไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังว่ามันจะต้องเวอร์วังอลังการอะไรมากเลยแต่แบบได้แบบนี้ได้ผลตื่นครบอะไรอย่างนี้ผมก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี ไก่ตันราคายี่สิบเก้าบาทถ้าใครชอบก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ทั้งสองร้านนะครับผมไก่ตันจากร้าน Happy Store ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ๋อลืมลืมลืมสำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี นะครับคอมเมนต์อะไรมาก็ได้เดี๋ยวเราจะสุ่มแจกทั้งสอง ไอ ดี นี้เลยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย